อ่ะเริ่ม
น่ารัก น่ารักครับ
เรามาร่วมงานเป็นปีที่เท่าไหร่แล้วต้องถามอย่างนี้
อุ้ย
เรามาตั้งแต่ปีแรกครับ จนเมื่อปีที่แล้วเราไม่ได้มาปีหนึ่งเพราะว่าเราติด fan meet ที่ต่างประเทศครับ
ใช่
ก็ปีนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ดีใจมากๆครับ ดีใจที่ได้มาร่วมงาน Mchoice ทุกๆ ปีเลยครับ
ใช่ครับก็ถ้าสมมติว่าเราไม่ติดงานอะไรอ่ะเราก็จะมาทุกปีครับเพราะว่าเออเราอยากมาอยู่แล้วด้วย
มีอะไรจะอวยพรให้มินไหม
โอเคสำหรับ Mint Magazine ปีนี้ครบรอบ สี่ ปีนะครับ ก็ดีใจมากๆนะครับ ที่อยู่คู่กับเราไปนานๆแบบนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าจะอยู่กับเราไปเรื่อยๆเลยครับผม
ครับก็
Congratulations ครับ
ครับก็ยินดีกับเอ่อ Mint Magazine นะครับแล้วก็ Mchoice ด้วยนะครับก็ขออย่างที่แบบปีบอกเลยก็ขอให้อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีโอกาสเราก็อยากไปถ่ายมิ้นท์บ่อย
ใช่ อันนี้สำคัญเลย
สายงานกันอย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อ ตรงนี้แหละ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามถึงแฟชั่นวันนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะพี่ยอฟกลับมาในธีมอะไร
โอเค ของออฟมาในลุคของจีวองชี่ครับ ก็เป็นแบบหนาวๆหน่อย winter นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยากให้มาแบบจัดเต็มครับ
คุณกันล่ะ
ๆครับวันนี้กันมาของหลุยครับวันนี้ก็จะเป็น feel แบบติดแบบลายปริ้นมี feel แบบกางเกงขาม้าแบบคาวบอยคาวบอยแล้ววันนี้พกน้องมาด้วย
อันไหนก็เป่าไหนไหนก็เป่าอันไหนก็เป่าหน่อยสิเอามาแล้วลูกค้าออกมาออกมาเอามาออกมาเออเออยังไงบ้างยังไงบ้าง
อันนี้ก็เป็นโคซอง อันนี้เป็นลูก
ครับปกติเนี่ยการเดินแบบเนี่ยจะมีแค่ชุดใช่ไหมครับ แต่วันนี้เนี่ยมี prop ด้วย มันก็เลยทำให้เราดูเต็มขึ้น
ถือยังไงก็ได้ครับ
ต้องถือแบบไหนต้องถือแบบไหน ต้องถือแบบไหนเวลา
เมื่อกี้ตอนลงมาถือแบบนี้ถือแบบนี้เมื่อกี้ถือ
อ๋อไม่ติดแกมเลย
ไม่ติดกัน
สบายสบาย
สบายสบาย
เอออ่ะพี่ถามเรื่องซีรีส์หน่อยเป็นยังไงบ้างจะต้องบอกแล้วว่าทุกคนรู้แล้วว่าเราชอบพี่เขาทำไมเราถึงไม่บอกอย่างเป็นทางการ official
ก็มันอยู่ในออฟฟิศเราก็ไม่กล้าแบบว่าให้คนรู้เยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็เริ่มมีคนรู้แล้วเพราะใกล้จบแล้ว
ครับ
ง่ายมากมันใกล้จะ
เออใกล้จบแล้วเริ่มมีคนรู้แล้ว
เออเป็นไงบ้างกระแสมันทะยานขึ้นเรื่อย
โอ้ เอาจริงๆผมดีใจมากๆเลยนะครับที่เอ่อบุคคลภายนอกเนี่ยดูเยอะมากไม่ใช่แบบว่าแค่แฟนคลับอย่างเดียว คนที่มีประสบการณ์ร่วมเหมือนเรา เช่นการฝึกงาน การเป็นพี่ฝึกงานหรือว่าการทำงานอะไรแบบนี้ผมว่าหลายๆคนดูน่าจะอินได้ง่ายครับ ก็เลยดีใจที่ทุกๆคนชื่นชอบในซีรีส์เรื่องนี้ครับ
มากๆครับ รู้สึกดีใจแล้วก็แบบว่ารู้สึกว่าเออซีรีส์ที่เราตั้งใจทำเรื่องเนี้ยมันแบบว่าคนแบบชอบเยอะอะไรอย่างเงี้ยที่จริงอ่ะอยากให้คนบอกต่อไปเยอะด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยเพิ่งมาดูแบบว่าแบบเป็นแบบตัดเล็กๆสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนแบบว่าดูตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่สนับสนุนพวกเราครับในเทรนด์นี้ครับ
ๆเพราะหลายคนบอกว่าดูแล้วอาจจะไปใช้ในชีวิตจริงได้
ใช่
ด้วยความที่เราเป็นพี่ฝึกงานกับน้องฝึกงานมีแนะนำไหมครับถ้าเขาจะ ในชีวิตจริง
ก็สำหรับพี่ฝึกงานแล้วกันครับ ผมว่าประสบการณ์หลาย ๆ คนน่าจะเจอน้อง ๆ ฝึกงานหลากหลายรูปแบบครับอ่าพี่เจเนี่ยก็คือตัวอย่างหนึ่งในการฝึกน้อง ในความที่แบบไม่ไม่มีความใจดีอะครับอยากให้น้องมีประสบการณ์ที่ดี มีอาชีพที่ดี มีความสามารถที่ดีก็เลยต้องสอนไปแบบนั้น
อืมแล้วพี่ฝึกงานสามารถรับน้องฝึกงานได้ไหมครับในชีวิตจริง
ผมว่ามันมีอยู่แล้วครับ
อ่าแล้วพี่การแนะนำยังไงบ้างถ้าน้องถ้าเด็กฝึกงานดูจะต้องไป
ก็เอาจริงๆเราเราต้องไปเจอคนที่แบบว่าเราก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่ามีหลายแบบอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนสู้ๆครับกันว่ากันว่าพี่ฝึกงานเนี่ยเขาต้องหวังดีอยู่แล้วว่าเขาก็อยากให้งานเนี่ยออกมาดีใช่ไหมครับก็ให้ทุกคนสู้ๆแล้วกันครับที่กำลังจะฝึกงานอยู่
อืมเหลือกี่ อี พี นะ
เหลืออีกหนึ่งหรือสอง อี พี นี่แหละครับ
สองสอง อี พี ครับ
สองสอง อี พี ครับ
เออพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่ติดอยู่ในห้องเหตุการณ์มันเป็นยังไง
เหตุการณ์มีอยู่ว่าเราไปแฟนมีตแล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้วกำลังจะเอาขนมออกไปกินกับพี่ๆห้องข้างๆ
ด้วยความแบบน่ายินดีมาก
ใช่เปิดประตูไปปุ๊บเปิดไม่ได้เอ้าทำไมเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เราก็ไม่ได้ล็อกด้วยสรุปแล้วมันมีเหมือนเป็นแบบเหล็กอะไรสักอย่างมันติด
อ่ะ
มันทำให้แบบ
ที่ตัวล็อกเหรอ
ใช่มันทำให้แบบเปิดไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกเปิดมายี่สิบปีเนี่ยไม่เคยมีเหตุการณ์นี้เลยใช่
แล้วตอนนั้นมันใจแป้วยังไงว่าฉันจะออกยังไงหรือว่าฉันจะยังไง
ก็โทรบอกว่าออกไม่ได้ทำไงดีแต่ตอนเช้าอ่ะกันไปไหว้พระมาหรือว่าเขากำลังจะแบบว่าเตือนว่าอย่าออกไป
เออหรือเปล่าพระท่านเตือนว่าอย่าออกไป
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะออกไปจะเจอพวกเราไง เขาก็เลยบอกว่าอยู่ในที่ดีๆของท่านดีอยู่แล้ว เอออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ในฝ่ายที่เราเป็นกู้ภัย
ครับ
ยังไงบ้างได้รับโทรศัพท์มายังไง
เขาถ่ายแต่วิดีโอเขาไม่เป็นกู้ภัย
ใช่อ๋อเก็บผ้าเก็บผ้า
ใช่ใช่ผมก็บอกพี่พี่คนที่พาเราไปครับ ว่าเออการติดอยู่ในห้องนะทำยังไงดี หลังจากที่ผมบอกเขาผมก็ตั้งกล้องอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อเก็บเอาความเคลื่อนไหว
รอ รอรอรอว่าเขาจะออกมายังไง คนแรกขึ้นมาช่างคนแรกขึ้นมาถือสว่านขึ้นมาครับแงดแงดไล่ออก คนที่สองขึ้นมาถือแฉลงจึกจึกจึก
จริงเหรอ
ใช่
จึกจึก
แล้วเขาบอกว่าให้กันอ่ะอยู่ห่างๆประตูเพราะเดี๋ยวเขาจะถีบจะอะไรอย่างเงี้ย
นางเอกมากเลยนะเดี๋ยวเออยังไงต่อ
เขาก็ไปหลบในห้องน้ำ
ก็ไปนั่งหลบในห้องน้ำ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
เออก็ไม่รู้บนเตียงทำอะไรก็อยู่ใกล้ประตูสุดใกล้ในห้องน้ำก็ไปนั่งเล่นแบบวิดีโอคอลอยู่ในห้องน้ำ
ใช่
เอาเหรอขนาดพี่ถามหน่อยทำไมมันต้องใช้แฉลงต้องใช้สว่านขนาดนั้นน่ะ
เพราะว่าไอ้ตัวที่มันติดนะครับ มันเป็นเหล็กแล้วมันอยู่ด้านในครับแฉลงมันหมายความว่ามันต้องสมมติอันนี้ เข้าไปแล้วก็เข้าไปอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็งัดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ให้มันแบบว่าหลุดออก
ใช่
เอาแสดงว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆที่จะเอาการ์ดข้างนอกแงะเข้าไปได้ไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผมพยายามกระแทกแล้ว
อ๋อตัวหลอกเออ
ไม่ติด คือในหนังอะได้
เออ
ชีวิตจริงมึงอย่าหวังเลยแบบนั้น เป็นไปได้ยากใช่เจ็บ
แล้วสรุป ใช้เวลานานมากกว่าการจะออก
สักพักหนึ่งอะครับ
ยี่สิบนาที
อืม
ยี่สิบนาทีครับแป๊บเดียว
เออ เรา เหมือนเป็นการสร้างตำนานเพราะว่าเตนิวก็ไปติดลิฟต์เราก็ไม่ติด
ใช่เอาหน่อยเอาหน่อย แต่ลิฟต์น่ากลัวกว่า
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่ได้ติดแกรมรักสัตว์
อยากให้